สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้อง เปิดคลิปมาก็อยู่คอกหมูเลยเนาะมื้อนี้ พี่น้อง มื้อนี้สาวหลอยตื่นมาก็มีข่าวดีแล้วเนาะ ฮับโชคฮับไซพี่น้อง นำโชคคลอดแล้วเนาะ หมูสาวหลอยได้ลูกก็แต่เดิกๆ แม่น้องเหมยโทรเมือว่าหมูได้ลูก สาวหลอยยังนอนอยู่ ออกมาแล้วมันได้ หมูจนแล่นแล้วเนาะ ออกเบิ่งสองโตนี่ มาเฮ็ดหยังในนี่นี่ สาวหลอยออกมาก็คือได้เบิดแล้วลูกนะ สงสัยได้แต่ตี 3 นี่
ตี 3 อีแม่มาส่องกี่โมง อีแม่ผู้นอน
5 โมง
ตอนเช้านี่นะ
6 โมงยังอีแม่มา
5 โมงเลย
มันออกแล้ว
มาส่องเบิ่งเต็มลังมาปั๊มอยู่
มันได้เบิดแล้ว
เออ
บ่ได้ยินบ่เสียงอัน
เออ จักแล้วสิเหมาะอยู่
ผู้อยู่ใกล้ยังบ่ได้ยิน
ขนาดนอนเฝ้าแล้วนี่แม่ผู้นอน
โอ้ย อย่าไปโทษลาว โทษที่เจ้านั่นบ่ฮู้ พอข้อย อีนำโชคมันอึกกระทึกแต่มื้อวาน ข้อยหมู่อยากได้ลูกบ่จักเพิ่นน่ะ
มื้อนี้กับมื้ออื่น
บ่าวอ้อยมีแต่ โอ้ย มันบ่ได้ดอก บ่ได้ดอก
แม่มาเบิ่ง มาเบิ่ง มานอนแนวนี้ นอนท่าเก่านั่นนี่เฉยอยู่
เพราะเมื่อคืนนี่ก็มาจอบอยู่
เที่ยงคืนแม่มาเที่ยงคืน
มันบ่เจ็บท้อง
นำโชค ได้ลูกแล้ว คลอดลูกแล้วเด้นี่
แม่ก็พังอยู่ไหน
ไปเอาเฟืองมาบัดตัดหูตัดแข้ว ตัดแล้วแข้วนะ ตัดได้แม่เอ้ย แข้วมันสิแข็งก่อนได้
บ่ คันว่า เออ มันใกล้สิได้แต่พังมึงแล้วแม่ แม่ก็สิพังมึง เรายังบ่ได้นอนอยู่
พี่น้อง โตนั้นน้อยกว่าหมู่
เราคิดว่ามันสิออกมื้อนี้
โตนั้นน่ะออกก่อนนะ โตน้อย
มาค่าลูกอยู่ โอ้
ลูกมัน
ยังอยู่
ลูกมันบ่ส่ำเก่าคือตอนนั้นพี่น้อง ลูกมันบ่ส่ำเก่า
แต่ก่อนมัน
ลูกโตน้อยนะสองโต พี่น้องจ๋า งวดนี้นะ ได้แต่เก้าโตเนาะ มันตายโตหนึ่ง
จับตัวนี้บ่
ตายโตหนึ่ง เหลือแปดโต
เบิ่งแม่จับ
ได้เบิดแล้วนี่นะ สาวหลอยออกมาก็คือมันได้เบิดแล้ว จนมันนอนกินนมแล้ว แม่นางมวยโทรเมือตอน 5 โมง สงสัยหมูมันได้ตอนตี 3 ครึ่งหรือตี 4 เนี่ย งวดแล้วนะ ได้ 10 โตพี่น้อง ตายโตหนึ่งเหลือเก้า อันนี้หางยังบ่ได้ตัดเด้ ตัดแข้ว ตัดแข้ว มัดไส้ ไส้มันก็จะเลือด บ่มีเลือดแล้ว ตัดออกซื่อๆ แล้วก็สิตัดหางเลย หางมันยาวๆ เราต้องตัดออก กล้องก็เอามาใส่บ่ทัน หมูออกก่อน โชคเอ้ย โชคเอ้ย หล่าเมื่อยบ่ลูก
โอ้ย ตะกี้บ่ได้จับขามันยอมขึ้นไปโซเลนเลย
ไคแต่มันได้ง่ายหมูโตนี้นะ แม่ลูกที่ 2 มันก็ฮู้จักเลี้ยงลูกเบิ่งลูก ตอนได้ทำอิดน่ะบ่จักเบิ่งเลย ปบฮอดลูก ได้แต่แปดโตพี่น้องเนาะ เทื่อนี้ก็ถือว่าหมานเลยเนาะ ตายแน่โตหนึ่ง โตสุดท้ายน่ะตาย เพราะมันออกมานำไส้แห่นำอันน่ะ แล้วมันอัดปากมัน
อีแม่ว่ายังอยู่ได๋ มันมีอัน
ไส้มัน ไส้มันยังอยู่ได๋ มันออก
ฟังเบิ่งจักหน่อย
เด้ มันออกพร้อมลูก
บ่ บ่
อีแม่ว่ายัง
มันบ่ได้สิออกสุด มันบ่ได้ออกสุด มันขาด แม่ดึงได้ก็บ่ออก โอ้ย แม่ขี้ย่านเลยฟ้าวโท
หมูนะ คันรกมันออก มันออกเบิดแล้ว เห็นบ่น้องงัวน่
ะ ออกอยู่ แต่ไส้มันยังขาดคาอยู่ มันขาดกับลูกมันนี่
ไอ้ไส้มันลิบเบิดแล้วเด้ บ่ได้มีเลย
มันลิบเข้าในพุ้น ยังบ่ได้ออกมา
กินอิ่มแล้วนอนแล้วนะ เดี๋ยวแล้วจั่งสิเอาเฟืองมาใส่
ไปหนีบสลีดเด้อมึง
เบิดแล้ว แล้วเอาใส่กล่อง
ข่อยเว้าอยู่ว่าให้เอาเฟืองใส่ เอาเฟืองใส่แต่เมื่อคืนนี่ คันเอาใส่มันก็บ่เปื้อน
ข่อยยังซื้อหลอดไฟอันยังใหม่ หลอดไฟ
เบิ่งได้ลีดมันนะมึง
สรุปพี่น้อง คนสิได้เผางัวสาวหลอย เผางัวเผาหมู ลูกสาวหลอยได้ลูกแล้วเนาะ เว้ากันอยู่ได้เมื่อคืน โอ้ เฮาไปมาหมูเฮาสิบ่ได้ลูกบ่วะ
คิดว่ามื้ออื่นะ
สิไปบุญเชิงหัวน่
ปล่อยแม่ เอามาเข้าตัวนั้น
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ข่อยคิดว่ามันสิออกมื้อแลงมื้อนี้ก็
เขาเว้าอยู่ว่า
นอนเฝ้ามื้อนี้
เขาเว้าอยู่ว่ามันสิได้ เจ้าบ่เชื่อ ให้เอาอัน
ไปเลี้ยง โหจัก
ให้เอาเฟืองมาใส่ก็บ่มาใส่
อย่าไปเฮ็ดกับน้องไอ้ลูก อย่าเฮ็ดกับน้องนะลูกเด้
อ แม่น้องเมยโทรมา เฮ้ย หมูได้ลูกว่าซั่น ฟ้าวมาเด้
มา มา มา
โตนี้บักใหญ่หนึ่ง หมูรุ่นนี้มันบ่อยากส่ำกันพี่น้อง หมูสาวหลอยหยอดโตนั้น
จึดเลย
สุดตอนทำอิดนั่น หมูเสมอกันเลย ส่ำกันเบิด แต่ว่ารอบนี้มันอยากหยอด มีโตน้อยกว่าเด้นะ โตแม่เลยโตน้อยๆนะพี่น้อง โตแม่น่ะจักโตเฮ้ย สี่โตบ่ โตแม่นะ โชคเอ้ย เมื่อยบ่ลูกบ่ น่ะ เพิ่นฮู้ซื่อ ฮู้จักความพร้อมเวลาเฮาเอิ้น โอ้ย พี่น้อง ตายโตนี้นะ ใหญ่ใหญ่อยู่เนี่ยนี่นะ ผู้ ມັນກະຕາຍແລ້ວແມ່ ມັນໃຫຍ່ແຮງບໍ່ຢາກແມ່. ແມ່ຈະເບິ່ງ ໃຜເຄີຍເຫັນລູກໝູໃຫຍ່ສ່ຳນີ້? ໂອ້
ປາດ ໝູບັກໃຫຍ່ບັກຍາວ
ທັງໃຫຍ່ທັງຍາວ ໂຕເຖິກພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ລູກຫຼ້າຂ້ອຍ. ໂອ້ຍເນາະ ເສຍດາຍເດ້ ລູກໄປເລີຍ ເອີ້ນແມ່ໄລ່ອອກແມ່ ແມ່ມານີ້ແມ່. ໂຕຕາເອົາຂຶ້ນພຸ້ນໄປນອນພຸ້ນ ຫຼັບແລ້ວ. ລູກສາວແມ່ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄດ້ປັບຊິໄປບຸນເນາະ ໂຊກໆ ເຮັງໆ ນຳໂຊກ ໄດ້ແປດໂຕເນາະ ງວດນີ້ໄດ້ແປດຕົວຈ້າ. ໂຕແມ່ຈັກໂຕອອຍ ເບິ່ງດູ.
ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ ເບິ່ງຂຶ້ນໄປນອນທັບແມ່.
ນອນໂລດ.
ແທ້ ຊ້າງນ້ອຍນີ້ໂອ້ຍ.
ໂຕນະນ້ອຍກວ່າໝູ່ເຮີ້ຍ ໂຕແມ່ເລີຍນະ ມັນຢາກຫຼອດ.
ມັນໄດ້ອັນເກົ້າໂຕ ບັດນີ້ມັນໄດ້ແປດໂຕນີ້ ມັນບໍ່ອຶດແຕ່ນົມກິນ ແລ້ວມັນຊິອ້ວນ.
ມັນກໍຊິອ້ວນງ່າຍ ແຕ່ໝູມັນແຂງແຮງໄວ ຍັງແຕ່ຫາງຍັງບໍ່ໄດ້ຕັດນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເຫັນວ່າມັນນ້ອຍໆນັ້ນນະ ມັນກັດຂ້ອຍເຈັບຂະໜາດນັ້ນ ແຂ້ວມັນແຂງແຮງນະ ມັນ
ເມື່ອຍ ແມ່ກໍເມື່ອຍ ແມ່ນອນຢູ່ ສະຫຼົບສະໄລ. ດຽວແລ້ວເຮົາກໍຊິທຳຄວາມສະອາດຄອກໃຫ້ມັນດີໆເນາະ.
ແມ່ນ.
ໃຫ້ມັນສະອາດ ເພາະມັນຕ້ອງຢູ່ສະອາດເດີ ໝູນ້ອຍນະພີ່ນ້ອງ ມັນຊິໄດ້ແຂງແຮງໄວ. ພໍດີແຫຼະເນາະ ລູກໝູກໍຊິບໍ່
ໂອ້ຍ ບັກຈະໂລຍ
ບັກຈະໂລຍ ບັກຈະໂລຍຈັກໂຕ? ໂອ້ຍ ຄອດອີກແລ້ວ ນຳໂຊກ ແລ້ວກໍໝູໂຕນັ້ນກໍຊິສົມແລ້ວເນາະ.
ສອງ ເອົາ ລູກເບິ່ງ
ຈະຈັບອອກກໍໄດ້ ເງືອງເບິ່ງ.
ສາມ
ໂຕນີ້ນະ ໂຕແມ່.
ຫ້າ ໂຕນີ້ໄດ້ໂຕແມ່ບໍ່? ໂຕແມ່ຫ້າໂຕ.
ບໍ່ແມ່ນໂຕແມ່ບໍ່ນຳເຈົ້າ?
ໂຕແມ່ຫ້າໂຕ ໂຕຜູ້ສາມໂຕພີ່ນ້ອງ.
ເອີ
ຮອບນີ້ເຮັງກວ່າຮອບແລກ.
ໂຕນີ້ເຮັງເດີ ໄດ້ໂຕແມ່ຫ້າໂຕ.
ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ມັນຫຼາຍ.
ເອີຍ ກົດລະແມ່ນະ ເຈັບບໍ່? ແມ່ເພິ່ນຫ່ວງລູກເດີ ລູກຂຶ້ນມາ. ຍັງອີຊິໝອກ ໂຕແດງເອົາສີສົມ ສີສົມພໍ່ຂາວໃຫ້ມັນສອດກັນ. ໂຕນີ້ເອົາສົມພໍ່ຂາວເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ງວດໜ້າເອົາສີແດງບໍ່?
ງວດໜ້າກໍຟັງເບິ່ງ
ຟັງເບິ່ງເນາະ.
ຫຼັງຈາກໝູຄອດແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງສັກຢາອັນດີມົດລູກໃຫ້ມັນພີ່ນ້ອງ ຢາແກ້ໄຂ້ພ້ອມ ເພາະມັນໄດ້ລູກ ມັນເຈັບ ມັນລະບົມໄປເບິດນະ ມັນຄືຄົນນີ້ແຫຼະ. ເຮົາລ້ຽງການເບິ່ງແຍງມັນຄືຄົນເລີຍແຫຼະ ໝູນີ້ກໍໄດ້. ເອົ້າ <laughs> ໂອ້ຍ ເປັນຕາຊັງເລີຍ ຄັນແຂ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ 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 ອັນນີ້ນະຂີ້ຜາມັນແລ່ນຕິດໆຢູ່ ດຽວມັນກໍແຫ້ງ.
ແມ່ນ ເ
ຮົາເອົາເຟືອງເອົາຫຍັງມາໃສ່ ດຽວມັນກໍສະອາດເອງ. ເຮົາບໍ່ມີກົງຄອດຄືເຂົາເຈົ້າເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຄັນເຂົາເຈົ້ານະ ຄັນໝູເຂົາເຈົ້າອັນມີກົງຄອດ ມັນຊິຄອດ ຕຽມຄອດ ເຂົາເອົາເຈົ້າເອົາຂຶ້ນໄປນອນກົງເລີຍເນາະເຮີ້ຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າ ແມ່ນ ແຕ່ວ່າກົງມັນກະລາຄາຄ່ອນຂ້າງສູງຢູ່ເດ້ 7-8 ພັນພຸ້ນ ຄັນເຮັດກໍໄດ້. ເຮົາກໍເລີຍເອົາແບບນີ້ຊະ.
ແມ່ນ ທຳມະຊາດ.
ອີກຢ່າງໝູເຮົາກໍເຄີຍ ມັນເຄີຍຢູ່ກວ້າງຫັ້ນນະ ເຊັ່ນໄປຢູ່ແຄບຈັ່ງຊັ້ນມັນຢູ່ບໍ່ໄດ້ດອກ.
ແບບໝູໂຕມີກົງກໍແບບວ່າ ມັນໃກ້ຊິຄອດແລ້ວເຮົາກໍໄລ່ຂຶ້ນເດ້ ໃຫ້ມັນຂຶ້ນ ມັນຍ່າງຂຶ້ນ.
ຊິໄປ ເຮົາຢູ່ໄດ້ເຝົ້າໝູເຝົ້າງົວມື້ນີ້ນະ. ເອີ ດີໃຈບໍ່ເຮີ້ຍ?
ໂອ້ຍ ດີໃຈຕົວເນາະ.
ກໍຖືວ່າເຮົາໄດ້ງວດນີ້ກໍຖືວ່າເຮັງຢູ່ແລ້ວເນາະ.
ເຮັງແລ້ວ ມັນໄດ້ແປດໂຕ ມີແຕ່ໂຕ
ໝູໄດ້ເກົ້າໂຕ ແຕ່ວ່າຕາຍໂຕໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ລອງເບິ່ງເດີ. ງວດກ່ອນນະມັນກໍອອກເລກ ມັນອອກເລກຊ້າງ.
ແມ່ນ.
ສະລອຍຈັບມາຄືວ່າຄືຊ້າງ ມື້ເດືອນທີ 21 ບໍ ຫຼືເທົ່າໃດ?
ອອກກ່ອນກຳນົດ 5 ມື້ ອອກກ່ອນກຳນົດ.
08 ບໍພີ່ນ້ອງ?
08 ແມ່ນບໍ່?
ຄືຊ້າງ ຄືຊ້າງເນາະ ຕອນອອກມາທຳອິດເບິ່ງໃນຫູມັນນະພີ່ນ້ອງ ຫູມັນບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ. ສະລອຍ ໂອ້ຍ ຄືຊ້າງ ຄືຊ້າງ ຊ້າງນ້ອຍ ແລ້ວອອກເລກຊ້າງ.
ນີ້ໄອ້ຊ້າງນ້ອຍ
ນີ້ເພິ່ນນະຫຼັບໄປນັ້ນນະ.
ເມື່ອຍເນາະ.
ເປື້ອນນະ ດຽວຊິປັດກ່ອນເນາະ ທຳຄວາມສະອາດ ແລ້ວກໍຊິເກືອໝູ. ໂຊກຄືຍັງບໍ່ທັນກິນໄດ້ດອກເນາະ.
ບໍ່ ເອົາເກືອມັນ
ເອົາເຟືອງມາໃສ່ນະ ເຮີ້ຍເນາະ.
ເອົາໄມ້ພອຍກວດອອກ ເອົາເຟືອງມາໃສ່.
ຕາຍໂຕໜຶ່ງ ງວດກ່ອນກໍຕາຍ ຕາຍແລ້ວໂຕເຖິກພີ່ນ້ອງ ໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງເລີຍ. ໝູສີແດງກະຖ້າເຂົາເຈົ້າມາສົມ ເຂົາເຈົ້າຊິມາຕອນ 7 ໂມງເຊົ້າ ກໍເລີ່ມສວຍແລ້ວເນາະ ແດດເລີ່ມອອກແລ້ວ.
ໄອ້ເຝົ້າໝູ
ອ່ະ. ອ້າຍ ໄດ້ລູກແລ້ວຈ້າ ນຳໂຊກໄດ້ລູກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນຳໂຊກຄອດມື້ນີ້ວັນທີເທົ່າໃດ?
ທີ 21
ທີ 21
ເດືອນ 10
ເດືອນ 10 ປີ 2023 ພີ່ນ້ອງ.
ຮອບທີ 2 ຂອງນຳໂຊກ.
อันนี้นะมันออกจากนมแล้วเฮาก็สิเอามาไว้คอกอนุบาลก่อน อันน่ะสิเป็นคอกทางบ่อนข้างสิหมอกอยู่พู้น ตัวนั้น หัวหน้าว่าสิเอาไก่มาใส่ก่อน ทีแรกว่าสิเอาไปใส่คอกนั่นแหละ แต่มาใส่ตัวนี้ก่อน มันได้ 28 วันแล้วเฮาก็ออกนม เด้ ออกแล้ว ออยเบิดแล้ว
เด้
ผกมันออกเลย เบิดแล้วออย
เบิดแล้ว ผกออกแล้ว
โอ้ เบิดแล้ว
เด้ เบิดแล้ว
เดี๋ยวจะเอาไปฝัง ย่านหมาจก
ถ้าเห็นแนวนี้ก็อุ่นใจแล้วพี่น้อง
การเห็นแนวนี้ก็อุ่นใจ เพราะว่ามันจั่งบ่มีหยังในท้องมันแล้ว
แม่น ถ้าว่ามีลูกมันค้างในท้อง เฮาสิได้จกได้หยัง
เฮาซักยาเร่งคลอดมันเข็มหนึ่ง โอ้ย ซังในท่อนอนน่ะเด้ เฮ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง สิบ่ให้คือช้างจั่งใดจั่งใด ออดออด พวกกินเก่งเด้อ ตัวใหญ่นี่
บาดนี้รอบก่อนเฮาได้ 10 โตแม่นบ่ นมในเต้ามันบ่อยากพอกันเด้พี่น้อง
งวดนี้แปด งวดก่อนน่ะเก้า
ได้หลายก็มันก็สิแฮงขึ้น
น้ำนมมันมีแต่ 12 หนึ่งได้หมูตัวนี้
มันบอด บอดไปสอง
นมมันบอด
สาม นม 13 เต้า
ทำความสะอาดคอกก่อน เอาจับมาดูตัวน่ะ เบิ่งแน่น่ะ ป๊าด ทั้งใหญ่ทั้งยาว จับดีๆ ดู
ตัวใหญ่ เสียดายเด้เนาะ
ก็อย่ามัน
เดี๋ยวเนาะ
ออกมาแม่กิด ออกมาแม่ เฝ้าหมายามมาแล้ว มื้อนี้เบิดมื้อแล้ว มื้อแลงสิเอาเตียงมานอนเฝ้า
นำโชคมีสองเทื่อ เกิดอันช่วงอันยามเฮาดำนาเกี่ยวข้าว ยามเวียก
เอ้า มันสมยามนั้นเนาะ
ถ้าใครจะได้อันได้ง่าย
งวดก่อนนะกะ ดองใบเตยเฮ้ย
เนาะ
ยามมีงาน นี่อีกแล้วบ่ ยังได้ก่อน คันไปบุญมาลูกแล่นหลุดๆ ไปเอาอีกแล้ว บ่มีไผอยู่
ยังนะ
ไปบุญช่วงเฮือมา
กำลังว่าสิไปบุญพี่น้องเอ้ย นัดกันไว้
อ้าว สินอนเฝ้า มื้อแลงจะเอาเตียงออกมาเฮ้ย นอนเฝ้า ให้มันผ่าน 3 คืนก่อน พี่น้องจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สาวลอยสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ ตื่นเช้ามาเฮาก็ฮับโชคเลยเนาะ เย้ วันที่รอคอย เมื่อวานนี้
รอมา 3 เดือนกว่า เกือบ 4 เดือน
เมื่อวานนี้พี่น้อง สาวลอยน่ะเกือแล้วก็ลูบเบิ่งท้องคลำกอดเพิ่น โชคเอ้ย มื้อใดสิได้ บ่จักซะลูกเพิ่นสิคลอดแล้วเนาะ ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาแน่เนาะ ไปแล้วเนาะ สบายดีพี่น้อง
สบายดี ไคแต่อีแม่นอนนาพี่น้อง
หลับปุ๋ยเลย โชคดีอีแม่นอนนาเลยมื้อนี้
โชคดีอีแม่นอนนา
คันแม่นซั่น 6 โมงเช้าแล้วสิพากันมาเกือหมู
มาก็พอดีเห็น
งวดก่อนน่ะก็แม่น้องเมยเห็นสิ หมูมันแล่นหลุดๆอยู่